สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมกับเจ้าคันนี้นะครับ Great Wall Motor รุ่น ORA Good Cat นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับ อ่าซึ่งเป็นรถยอดนิยมนะครับ และลูกค้าคันนี้นะครับอ่าเขาเลือกรับบริการเคลือบกราฟีนไฮกรอสนะครับ เป็นโปรแกรมยอดฮิตของจากทางร้านเราเลยนะครับ เพราะคันนี้มีการโปรแกรมนี้นะครับ มีการขัดปรับผิวส้มนะครับ รถก็จะมีความเงางาม นี่แค่ขั้นตอน step แรกนะครับอ่ารถก็จะมีความเงางามมากขึ้นมีมิติมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ เจ้าคันนี้นะครับอ่านอกจากการขัด ปรับผิวส้มแล้วนะครับอ่าลูกค้า อ่าได้ยังเลือกรับบริการติดฟิล์มอ่าใสกันรอยนะครับ เป็นอ่าฝาถังนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งนะครับสองก็คือเบ้ามือจับรอบคันนะครับอ่าสามก็คือจะมีกับบันไดข้างนะครับ แล้วมาดูภายในกันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีภายในก็จะมีอ่าหน้าจอนะครับ เป็นฟิล์มใสนะครับอ่าลูกค้าได้รับการติดตั้งเพิ่มอยากปกป้องนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นก็จะเป็นเขาเรียกว่ากาบบันไดข้างนะครับ ตรงนี้รอบคันเลยนะครับ สี่จุดสี่ บานเลยนะครับอ่า เดี๋ยวเราทำการขัดปรับผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าห้องอ่าในขั้นตอนเคลือบนะครับ และติดตั้งฟิล์มอย่างที่ผมแจ้งไปคร่าวๆนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าทำเสร็จแล้ว มาดูคลิปส่งผลงานกันว่าจะมีความเรียบร้อย แล้วใสเงางามปกป้องยังไงนะครับ โอเคนะครับ
Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you.